วันนี้จะมาทำแกงปลาทู แกงเครื่องแกงใส่น้ำมันเข้าไปหน่อยหนึ่ง เครื่องแกงอันนี้ก็ นี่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  มีพริกมี ขมิ้นมีหอมแดงกระเทียม ตะไคร้มะกรูดเสร็จแล้วก็ไปปั่น ข่าด้วยนี่มีข่า เสร็จแล้วปั่น ปั่นแล้วก็จะได้อย่างนี้เนี่ย ไฟอ่อนนิดหนึ่ง ไฟอ่อนเอาเทลงไป ปั่นเรียบร้อยจะได้อย่างนี้ นี่เครื่องปรุงมี น้ำตาลน้ำปลาพวกนี้ มีชูรสกะปิใส่กะปิเข้าไป กะปิกะปิอ่า ใส่กะปิ นี่นั่นเข้าไป หอมแล้วใช่ไหม หอมแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวต้องใส่น้ำเข้าไปอีก น้ำ แห้งก็ต้องใส่น้ำเข้าไป กะว่า เอาละพอดี เปิดไฟครับ อ้อ เดือดหรือยัง เดือดก็จะต้อง ใส่ปลาเข้าไป อันนี้ ใส่ทีหลังเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย พวกโรยหน้าเอาไว้โรยหน้า อ่า อันนี้ทอดเรียบร้อย เดือดแล้ว ใส่ ใส่น้ำตาลเข้าไป น้ำตาล น้ำปลา ใส่ไปเลย อ้าว ชูรส อ้าวชูรส พริก ปลาทูเครื่องแกง โอ้โหหอมน่าดูเลย นะ นี่สุกแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็สุก รอสักแป๊บ นะ รอรอ แกงใต้ครับนี่แกงใต้นะ เนี่ย แกงใต้ เครื่องแกงเนี่ยเครื่องแกงใต้รับรองว่าเด็ด มื้อเย็นมื้อเย็น เดือดละ ลองชิมดูสักหน่อยก่อน <laughs> เออ อือหือ ช่างพอดีแล้วเนี่ยไม่ต้องใส่อะไรแล้วเนี่ย พอดีพอดี โรยด้วย ปิดไฟปิดไฟก่อนแล้วก็ โรยด้วยใบมะกรูด นี่ใบมะกรูดแล้วก็พริกนี่ พริกที่หั่นไว้เนี่ย แล้วก็จะตักใส่จาน ตักใส่จาน เดี๋ยวก่อน ตักใส่จานแกง ปลาทูราดเครื่องแกงใต้แกงใต้